ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างกิจกรรมใหม่ล่าสุดสนุกกันไหมฮะ ส่วนตัวผมก็ได้ Moon Cat มาแล้วนะ 2 ตัว นี่ฮะ นี่ Moon Cat ตัวหนึ่งตัวหนึ่งฮะ2ตัวฟรีๆเลยฮะ ผมทำแต้มได้ประมาณ 20,000 มั้ง 20,000 ตัวหนึ่งแล้วก็ 30,000 ตัวหนึ่งฮะ Moon Cat ฟรีๆเลยฮะ ได้มาง่ายๆเลยครับ มาแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ประเด็นครับ วันนี้ประเด็นก็คือผมจะมาปลูกต้น Lilac ให้มันได้ต้นยักษ์นะ มาผมมาเริ่มเลยฮะ ไม่รู้ว่า ผมจะได้อย่างเขาบ้างหรือเปล่านะ อันนี้ก็เคลียร์ให้มัน พื้นที่มันโล่งๆก่อนแล้วกันนะ สำหรับต้น Lilac นี่ผมจะเอา basic sprinkler สัก 5 แล้วกันนะ basic sprinkler ฮะ ไปพร้อม 1 2 3 4 5 เอา advance ครับ advance ผมก็จะเอา 5 เหมือนกันนะ 1 2 3 4 5 ต่อไปก็จะเป็น godly นะครับ godly นี่ผมเอา 2 อันนะ ไปฮะ 1 2 ส่วน master ที่ผมจะเอาแค่อันเดียวนะครับ master นะ ลงไปเลยปุ๊บ แล้วก็สุดท้ายนี่จะเป็นสปริง master ผมลงไปยังลงไปแล้วนะ สุดท้ายจะเป็น สปริงเกอร์ดอกไม้นะ ลงไปแล้ว ปุ๊บเรียบร้อย จากนั้นเราก็เอาต้น Lilac เนี่ยปักไปได้เลยฮะ โอเคทำเวลานิดหนึ่งนะ ไปครับ ปักปัก ปักกันเป็นรอบๆเลย มีเท่าไหร่ปักไปหมดแล้ว ผมมี15ต้นนะ ไปครับไปไปไป ทำเวลานิดนึงฮะ โอเคผมปักหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกสัก1ชั่วโมงนะครับว่ามันจะต้นสูงต้นใหญ่ขนาดไหนนะอันนี้ผมก็จะปล่อยให้สปริงเกอร์มาทำงานไปครับ หวังว่ามันจะได้ติดสถานะดีๆแล้วก็ต้นใหญ่อย่างสมใจผมหวังนะไป let's go ฮะแล้วเจอกันใหม่ฮะ1ชั่วโมง จะได้ต้นใหญ่ยักษ์กันหรือเปล่าถ้าสูตรนี้จะได้ผลหรือเปล่า เรามารอลุ้นไปพร้อมกันนะ เดี๋ยวพร้อมโอ้ยกลางคืนพอดีด้วย ผมเดี๋ยวค่อยหันหลังไปนะ รอแมปมันโหลดสักครู่นึง โซนนี้ จะได้ผล หรือว่าไม่ เร็วหน่อยสิแมปก็โหลดนานเหลือเกิน มา1ชั่วโมงผ่านไปเตรียมพร้อมผมจะหันหลังไปแล้วนะ ไปอย่างช้าๆต้น Lilac จงโต มันก็ไม่โตเท่าไหร่นะแต่ว่ามันติดสถานะเยอะมากเลยอ่ะ ไหนเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ น้ำแข็งก่อเต็มเลยอ่ะ ไม่มีสถานะโกโอ้มีโกมีโกมีโก ต้น ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเนี่ยสูงสุดประมาณนี้เองฮะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ฮะสูตรนี้ก็น่าจะได้อยู่มั้ง ก็ประมาณนี้ครับ Lilac เท่าที่ผมทำได้นะ ไปแล้วเจอกันใหม่ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวผมลองเก็บดูหน่อยแล้วกันนะเก็บให้หมดแล้วก็มาดูราคาดีกว่านะ ลุย เราอย่าเพิ่งถอดใจฮะเราต้องดู ราคามันซะก่อนนะ เก็บ เก็บไว้ให้หมดแล้ว Lilac เฮ้ยอันนี้ gold กับ frozen นะอะไรเนี่ยเฮ้ย rainbow มี rainbow ด้วย rainbow rainbow เก็บ rainbow มาหนึ่งนะ gold frozen frozen gold frozen gold frozen frozen ธรรมดา gold frozen โอเคได้อยู่นะ เอ้ย gold gold มา rainbow rainbow มาสองนะ ติดโกเยอะมากเลยอะ เก็บ เฮ้ยผมปลูกแค่15ต้นทำไมมันได้เยอะมากเลยไปเดี๋ยวผมออกเกมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยเรามาเช็คราคาเผื่อมันจะโตอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าสปริงเกอร์มันก็ยังอยู่อะเนี้ย ยังเหลือ1นาทีกว่าๆยังเหลือ1นาทีกว่าๆนะไป อีก1ชั่วโมงค่อยมาดูกันฮะ จะได้เช็คราคาเป็นในทีเดียวเลย bye เอาละครับและตอนนี้ก็ผ่านไปอีก1ชั่วโมงเต็มๆแล้วนะ สปริงเกอร์มันยังทำงานอยู่ผมก็เลยรีบออกจากเกมอะ เราจะมาดูว่าต้น Lilac ของผมเนี่ยมันจะโตได้อีกหรือเปล่านะหรือว่ามันจะสิ้นสุดแค่นั้นนะ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมมาโตไหมเฮ้ยโตโตโตอยู่นะคุณผู้ชมโตเยอะเลยอ่ะโอ้เก็บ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 ให้หมดเลยเก็บ Lilac เก็บวะเก็บ รวยแน่นอนนะ lucky Lilac เก็บเฮ้ยเดี๋ยวแล้วมี rainbow เนี่ย rainbow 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 เก็บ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  ช้าเหลือเกินนะ ปุ๊บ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 รวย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 อย่างนี้รวยฮะ เก็บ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 โอเคหมดแล้วนะ โอเคครับ Lilac ผมหมดแล้วนะเดี๋ยวค่อยมาดูราคากันนะฮะ คุ้มอยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยวางสปริงเกอร์ไปใหม่ฮะเผื่อจะได้ต้นยักษ์กับเขาบ้าง นี่ rainbow 15ติด frozen ติด rainbow นะเสียดายไม่ติดโกนะ Rainbow หู17 frozen rainbow 17อันนี้ไม่ติดอะไรแล้วแต่ว่าต้นใหญ่อะ Frozen gold Frozen moonlit โอเคได้อยู่นะ Frozen gold เก็บอะ ไปดูราคามันสักหน่อยฮะ rainbow ปุ๊บ มา อันแรกจะเป็น rainbow นะฮะ นี่ rainbow rainbow สวยซะด้วย ไป frozen rainbow ไม่ติดโกนะฮะอันนี้ น้ำหนัก 15.78 นะ how much how much อู้480โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ยขอให้มันติดสถานะนะ ผมมีโกติดด้วยฮะ แมวน่าจะขึ้นนะเมื่อกี้เนี้ย ต้นนี้ต้นใหญ่รอมาติดสถานะสูงๆนะขายได้แพงแน่นอนนะ ไปเรามาดูโกกันบ้างดีกว่านะ โกได้เท่าไหร่นะฮะต้นนี้โกฮะ ราคา154อะ อันนี้ rainbow อีกอันหนึ่งนะ rainbow อะเท่าไหร่เอ่ย rainbow ผมมี3อันนะครับ507 ล้านนะ รวยอยู่นะ อันนี้ต้นเล็กกันบ้างฮะ ต้นเล็กได้89 ล้านครับ ก็ถือว่าราคาดีนะแต่ละต้นนะอันนี้ล่ะ ฮามัด171 ล้านนะ โอ้นี่ต้นใหญ่อะ ต้นใหญ่ต้นใหญ่ ปุ๊บโอ้ย244 ล้าน แต่ละต้นราคาเอาเรื่องมากเลยฮะพืชไม่ได้แพงเลยนะ นี่ต้นนี้เดี๋ยวผมจะเลี้ยงมันไว้เยอะๆนะ โอเคครับสำหรับ Lilac ก็ประมาณนี้ครับถือว่าได้กำไรมาอยู่นะแต่ละต้นก็แพงๆทั้งนั้นเลยฮะแล้วเจอกันใหม่ครับ